สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามากินโกปี๊ฮับสาขาอารีย์ค่ะ ในที่สุดนะคะ ร้านติ่มซำเจ้าดังจากบางแสนเนี่ยก็มาเปิดที่กรุงเทพแล้วค่ะ อยู่ที่อารีย์ซอยสองนะคะ วิธีการเดินทางนะคะก็มาง่ายๆเลย นั่ง บี ที เอส มาลงที่สถานีอารีย์นะคะ แล้วก็เดินมาอีกประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ บรรยากาศร้านเนี่ยน่ารักมากๆเหมือนคาเฟ่เลยนะคะ ใครที่มานั่งทานอาหารเนี่ยอย่าลืมขึ้นไปถ่ายรูปที่ชั้นบนนะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ ไปเริ่มสั่งอาหารกันเลย เมนูติ่มซำที่นี่นะคะ เริ่มต้นแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น เมนูอื่นๆเนี่ยก็ราคาไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับว่าเป็นร้านอาหารย่านใจกลางอารีย์ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำชาร้อนนะคะ ที่ทางร้านเนี่ยเขาจะเสิร์ฟให้ฟรีทุกโต๊ะอยู่แล้ว ดื่มแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อยากบอกว่าสั่งแบบขาดสติมากๆ ด้วยความที่ราคามันไม่แพงอะทุกคน แล้วก็จิ้มๆมาเลย เมนูที่เราชอบของร้านนี้นะคะ ก็จะมีบักกุเตค่ะ ปลาท่องโกย่างนะคะ แล้วก็ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งกรอบค่ะ อร่อยมากๆ อยากให้ทุกคนมาลองนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นบักกุเตถ้วยเล็กค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เครื่องแน่นๆนะคะ แล้วก็น้ำซุปกลมกล่อมอร่อยมาก วันนี้เราสั่งเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ อยากบอกว่าอร่อยจริงๆ อันนี้คือดื่มเข้าไปแล้วสดชื่น เปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมนูเด็ดของเราเลยก็คือฟองเต้าหู้ห่อกุ้งกรอบ อร่อยมากแบบมากๆแบบมากๆจริงๆอ่ะทุกคนคือไม่ว่าจะไปกินที่สาขาไหนเนี่ยก็ต้องสั่งนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนลองจริงๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานอย่างปลาท่องโกะจิ้มนมข้นนะคะ อร่อยมากๆนะคะ น้ำมันไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็ใครอยากมาลองทานติ่มซำเจ้าดังจากบางแสนนะคะ วันนี้เขามาเปิดแล้วค่ะที่สาขาอารีย์ซอยสองค่ะ มาทานกันเยอะๆนะคะ